ท่านสาวตุชนพุทธบริษัทหลายวันที่บันทึกวันนี้เป็นวันที่27พฤศจิกายน2533สำหรับวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องที่ไปเรียนกับหลวงพ่อเนียมวัดหลวงพ่อหลวงพ่อเนียมบัดน้อยจจงาวัดจังหวัดทุกันบรี นเมื่อรงพร่อเนียมแนะนำเรื่องกาเรื่องสังโยชน์สิบแล้วก็แนะนำวิธีปฏิบัติว่าจงอย่าทำให้เครียดการทำให้ใช้ปัญญาให้หน้าให้มากแต่ก็จะใช้มากเกินไปสมัมผินสมาธิปัญญาต้องสม่ำเสมอกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งรมรมะวังนิวนรณ์ห้าประการ ถ้าจิตเรายังหลงมีวนห้ามแต่ก,การตัวใดตัวหนึ่งอยู่ก็ยังคิดว่าเราเป็นคนโง่ <c oughs> ปตะก,การที่สองถ้าจิตยังติดในฌานอย่างใดอย่างหนึ่งอย,อยู่ก็ถือว่าเราเป็นคนโง่แต่การที่สามถ้าจิตยังคล่องอยู่ในนินยอสังโยตทั้งสิบระก,การยยอ,ยอ,ยกอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ยังถือว่าเราเป็นคนโง่ จงอย่าคิดว่าเราเป็นคนฉลาดท่านสอนแบบนี้แล้วท่านก็แนะนำว่าตอนนี้ไปจงปฏิบัติวิธีปฏิบัติไม่ใช่นั่งหลับตาเฉยๆจะคุยกับคนจะคุยกับพระจะทำธุระต่างๆให้ใช้กิจการนั้นเป็นวิปัสสนาญาณอยู่ตลอดเวลาชินคุมไว้สมาธิส่งตัวสมาธิคือตั้งใจทำงาน ปัญญาคือพิจารณาสภาวะต่างๆเช่นคนเราจะต้องเห็นว่าคนมีความเกิดแก่เจ็บตายในที่สุดหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้วัตถุก,ก็ม่สภาพเช่นเดียวกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเราเองก็มีสภาพอย่างนั้นสิ่งที่เราต้องการจริงๆนั่นคือนิพพานนิพพานเข้าไปกันยังไง คนที่จะปานิพันธ์ได้ต้องเป็นคนดีดีที่ไม่มีความเลวคือว่าไม่ติดในิวรณ์ห้าไม่ติดไม่ติดอยู่ในฌานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่หลงไหลไฟฝันในร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงในเรื่องของรูปพระพุทธเจ้าทรงแนะนำเราจริงๆก็คือขันห้า แม่กรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ทีเนื้อแท้จริงที่ติดหนักก็คือรูปตัดรูปได้อย่างเดียวตัดได้หมดทั้งหมดทั้งหมดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในรูปเมื่อท่านแนะนํอย่างนี้แล้วท่านก็ส่งกลับเมื่อกลับมาแล้วก็มาพบหลวงพ่อปานข้าพานที่วัดมหาหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานก็ซักถามว่าพ่อเนียมสอนอะไรมาบ้าง ก็กลับยนให้ท่านทราบตามที่บอกมาแล้วเมื่อไปเขาบอกว่าหลังจากนี้ไปเดือนหน้าฉันจะพาเธอออกทุดงในการไปทุดงครัวนี้เราจะไปไม่เกินหนึ่งเดือนพวกเธอยังซักซ้อมทุดงไว้อันดับแรกซักซ้อมนั่งศีลสมาธิปัญญาจงอย่าลืม แล้ก็ระการที่สองซักซ้อมในการหากินกับเทวดาดับนางฟ้าแระการที่สามซักซ้อมยานแปดประการพอท่านบอกว่ายานแปดประการท่านนี้ก็งงก็ถามว่าหลวงพ่อขรับยานแปดประการเป็นยังไงท่านบอกว่ายานแปประการเนี่ยพวกเธอทําได้แล้วแต่เธอไม่รู้จักชื่อ พราฉันไม่เคยสอนไม่ก่อนวันนี้ฉันจะบอกให้ยานแปดประการก็คือหนึ่งทิพปจกคุยานที่เรสามารถเห็นผีเห็นนรกเห็นเทวาดาเห็นสวรรค์ได้รู้ได้โดยก,กำลังหัวใจยานคือความรู้รู้ทางใจสองจตูปปาติยานก่อนเราเห็นคนแล้วเห็เห็นคนก็ดีเห็นสัตว์ก็ดี เมื่อทราบว่าก่อนจะเกิดเข้ามาจากไหนามาจากสัตว์นรกหรือมาจากสัตว์เปรตมาจากสุรกายมาจากสติฉันมาจากคนมาจากเทวดาหรือมาจากพรหมเมืม่อทราบข่าวคนตายเราจะรูร้ได้ทันทีว่าคนตายไปอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือมีความทุกข์แล้วก็ยานที่สามคือปุเพนิวาสานุสยาน พยามถอยหลังเลิกชาติให้ได้ให้คล่องยานที่สี่คือเจโตวิิยานการรู้จักจัดก,กำลังใจของคนความรู้สึกของคนความเสื้อาจเรื่องความสงบของจิตของคนแล้ยานต่อไปก็เป็นอตีตามทยานเหตุการณ์นาดีตรู้ที่มาขขงประวัติศาสตร์ต่างๆก่อนหน้านั้นมีอะไรมาบ้าง ยานต่อไปก็ไป็นนากตาทางสยานรูเหตุการข้างหน้าประเภทหมอดูแต่ก็รู้ตามความเป็นจริงและยานที่เจ็ดใปัจจุบันนางสยานคือยานปัจจุบันรู้ว่าเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรายอยู่มีความสุขและมีความทุกข์ยานที่แปดคือยถา,ายถากรรมตาย,ยานรูกก้กดข้องกรรม เมื่อคนเราที่มีความสุขก็มีความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นเหตุกรรมที่ทาไว้เป็นกรรมชาตินี้หรือกรรมชาติหน้าหรือกรรมชาติก่อนๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่งเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรมก็ดีเราจงอย่าเป็นให้ให้ท่านเป็นผู้มาหาเสมอไปต้องฝึกใช้กำลังใจไปหาท่าน วันทั้งวันให้คุยกับเทวดานางฟ้าหรือพรหมหรือพระอริยเจ้าที่ทน,นิพพานไปแล้วแลราว่าเทวดานางฟ้าพรหมที่ท่านเป็นพระอริยก็มากคุยกับครูบาอาจารย์ที่ท่านตายไปแล้วแล้วว่าย่องไปดูไปสถานที่ใดที่หนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ที่มีความพอใจหรือมีความไม่พอใจ คำว่าไม่พอใจนั่นหมายความว่าปฏิปทานนั้นมันไม่ดีเป็นโทษที่พอใจก็หมายถึงว่าท่านมีปฏิปทาดีมีประโยชน์ในเมื่อพร,ระปานแนะนําแบบนี้แล้วพวกคณะทั้งสามก็เข้าป่าชาตามเดิมซักซ้อมกันทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ใช่อย่างนั้นต้องทําเบาๆทำแบบสบ,บ,บายๆแบบสมมติเนียม บางเวลาแล้วก็ใช้ทิพยสุุคุยานแต่ก่อนจะใช้ทิพย์คุยานก็ต้องระลต้องพิศสศีลทั้งอัติอวอห้าแผ่เมตตาเป็นจัก,กรวาลทั้งปวงธใหมจิตเป็นสุขเรื่องพรมิหารสีนี้ทิ้งไม่ได้ต้องมีประจำใจเมื่อพรมิหารสีประจำใจอารมณ์ก็เป็นสุขจิตก็มีสภาพแจ่มใส อย่างนี้ทิพยานแจ่มใสทุกรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่เราจะตายอย่างคนไม่ขาดทุนคือไม่ยอมไปนรกอย่างเลวไปสวรรค์อย่างกลางไปพรมอย่างนิยมที่สดก็คือไปนิพพานเราจะไปได้หรือไม่ได้เราจับนิพพานเป็นกำลัง นอกจากนั้นก็จับภาพพระพุทธเจ้าจะไม่ขอถือพูดว่าพุทธรูปจับภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็นถ้าต่อจากนั้นไปถ้าต้องการรู้อะไรก็ถามท่านอันนี้เป็นลิลาที่พระปานบอกพระปานบอกว่าการรู้เองจริงๆมันมีอุปาทานกิน ถ้าสิ่งที่สูงเป็นธรรมะที่สูงควรถามตรงพระพุทธเจา้าถ้าตัำลงมาเป็นโลกีวิสัยอยู่บ้างค่อยถามเทวดาด้วยพรหมแต่เฉพาะองค์ที่ท่านสงเคราะห์อย่าถามพเพื่อเจอใครก็ถามเจอใครก็ถามางาน,นใช้ไม่ได้ต้องดูว่าองค์ไหนท่านสงเคราะห์เราวางเมตตาเราจริงๆเราถามเฉพาะองค์นั้น ถ้าองค์อื่นมาพูดเป็นอย่างอื่นเราไม่เชื่อถ้าอย่างนี้จะรู้จริงเสมอเมื่อซักซ้อมกันอยู่ประมาณสักครึ่งเดือนเศษหลวงพ่อปานก็สั่งจัดแจงการเดินทุด,ดงการเดินทุด,ดงไม่มีอะไรมีจีวรสีกลักหนึ่งตัวตามปกติอยู่วัดห่มผ้าสีเหลืองแล้วก็มีสังติสีกลัก มีอังสาสีกลักมีสบงสีกลักแล้วก็คดสีกลักแล้วก็คดอกสีกลักบาดหนึ่งลกูกการน้ำหนึ่งลกูกนี่ก็ยามคำว่ายามนนยามมันจะมีสิ่งที่เป็นอาวุธไม่ได้จะมีเงินมีทองไม่ได้แม้แต่ทองปิดพระก็มีไปไม่ได้เพราะว่าถือว่าเป็นอนามาต เมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาวันขึ้นสิบห้าคำหลวงพ่อปายก็พาเดินออกจากวัดท่านบอกว่าฉันจะนำไปเธอไปทุด,ดงเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายฉันก็แก่มากแล้วแต่ว่าการที่เธอฝึกทูด,ดงก็ทำผกบ้างผิดบ้างแต่ก็ช่างใช้ได้แต่การไปกัาฉัน ให้ฟังคำสั่นฉันฟังคำสั่นฉันโดยเฉพาะท่านก็สั่งบอกว่าก่อนจะออกเดินทางให้เตรียมกำลังใจไว้ว่าหนึ่งเราจะเป็นคนมีศีลสองเราจะไม่เป็นท่ายของนิวรนในการที่สามเราจะมีพรหมวิหารสี่ต้องประจําใจ แล่การนี้หา้าเราจะไม่ติดในโลกีวิสัยมนุษยโลกเทวโลกลมะโลกเราต้องการนิพพานแล้วหลังจากนั้นขนาดเดินทางไปใครจะภาวนาว่าอย่างไงก็ได้จะพิจารณาเขาได้สุดแต่กำลังใจ <c oughs> จงอย่าทำใจคิดห่วงหน้าหัวหลังการห่วงหน้าหัวหลังไม่มีประโยชน์ เพราะเราไม่จะอยู่ที่นั่นเราห่วงเฉพาะเราตัวเดียวร่างกายไม่น่าห่วงห่วงที่เ,เพียงว่าเมื่อตายแล้วร่างกายมันจะไปไหนกันแน่จะไปสวรรค์หรือน,นรกถ้าเราภาวนาอยู่ก็ดีพิจรนารณาก็ตามถ้าเราตายจะไปตามกฎข้องร,รมที่เราจะพึงไป <c oughs> ที่เราพึงทำได้ เมื่อ่านสนแล้วตอนเช้าฉันเข้าเช้าแล้วก็เดินทางไปทางซีกุกพอไปถึงซีกุกเห็นข่ายพม่าที่สมัยมัตเตียยุติยาตอนนั้นก็ไม่ได้บังคับจิตจิตมันก็มีความรู้สึกเห็นภาพพมา่าเห็นภาพกองทัพพมา่ามีกำลังมากมาย ความเป็นอยู่ก็เป็นไปด้วยความลําบากนอนกับดินกินกับทรายและพ่มากก็เป็นชาติใจร้ายของเองคนไทยหลังจากนั้นก็เดินต่อไปข้ามจากสิกุกเข้าเขตอำเภอบางบานเมื่าอออกจากบางบานก็เดินตรงไปจุทยาจากจุทิยาก็เข้าเมอบ้านหมอ พอเข้าทั้งเขตอำเภอบอ้านหมอก็หมดเวลาพอดีไม่ใช่หมดเวลาพูดเพิ <c oughs> ่มหมดเวลาเดินเวลานั้นประมาณบา่ายสักห้าโมงเศษเมื่อไปก็สั่งปักกรดการปักกรดเขามีคาถาปักกลดว่าคาถาคาถาก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากแสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก the ับชุมนุมเทวดาที่เรียกว่าบงสวงบ้างชุมนุมเทวดาบ้างเวลาปักหลักผูตสาอภิกศก็มีคาถาว่าคาถาก็ไม่เห็นมีอะไรพุทธทางรักษาธรรมรักษาทั้งทางรักษา คือใ,ใ,ใ,ใจนึกถึงพระพุทธเจ้าใจนึกถึงวธรรมใจนึกถึงพระอริยสงฆ์ใจนึกถึงเทวดาและเจ้าที itu, ไปที่ไหนต้องเคารพเจ้าทีเม <sey> ื่อปักตัวกันเสร็จแล้วพระปานทา้งบอกว่าการนึกมีความรู้สึกอย่างนั้นถูกต้องแล้วต่อมาท่านก็แนะนําว่าต้องทําวิธีบวงสรวง ก็ว่านั่งประชุมกันทัางกล่าววาจาวงสงตามที่ทีปฏิบัติตามที่ในยปกติหลังจากนั้นก็ขอความคุ้มครองตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงเจ้าทีท่านบอกว่าเราไปที่ไหนก็ตามต้องเคารพเจ้าทีพระเจ้าที่มีความสําคัญมากจะป้องกันอันตรายได้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าจะอาบน้ำ ก็มีชาวบ้านเขา,เขาเห็นพระเขา้เขาก็พากันตักน้ำมาคนละหับเอาน้ำมาถวายพระให้พระสงฆ์พระอาบแต่ความจริงลืมบอกไปว่าไปเขาม,มีพระอาบน้ำไปด้วยคือเป็นศสีกรักเหมือนกันโตเท่าสบงเมื่ออาบน้ำเสร็จทรงสบงจีวรดีเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้าวันนั่งที่ ก็มีเชาวบ้านเขาก็ไปคุยกับหลวงพ่อปาน <c oughs> แลวงพ่อปานบอกว่าก่อนเเขาที่หลวงพ่อปานเพราะว่าพวกเธอใช้แนะนำสมุดมาจวงเขียนมาว่าขณะที่ผ่านมาจากวัดจนตั้งถึงที่นี่เธอพบอะไรในะอดีตบ้างนั่นหมายถึงอ,อธีต่างทียานก็เขียนตามที่พบตามที่เห็น ถ้าการเดินไปบรรดาท่านพุทธบริษัทการเดินไปเขานั้นไปทุดงจริงๆสี่องค์แต่ว่าการเดินไปจริงๆมีเทวดามากมายหลายท่านท่านก็เดินไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดาชั้นจตุมหาราชท่านจะอยู่ไม่ห่างท่านจะบอกความเป็นมาของสถานที่ทั้งหมดว่าที่ตรงนี้มีอะไรบ้าง อย่างพอถึงสีกุกท่านบอกว่าตรงนี้เป็นค่ายของพม่าพมา่าใ,ใช้กําลังเท่าไรมาตั้งที่นี่เพื่อตีกรุงศรีอยุธยาการตีตะกยาแตกครั้งใหญ่เขานั้นถ้าใ,ใครเป็นแม่ทัพในกองท่าทั้าทำภาพไปดูดีลาการรบการรบก็ทจะเปไงแบ่งเป็นหมดเป็นหมู่เป็นกอง มีดีลาหลายอย่าง <c oughs> เดียลยนั้นอายุทยาของเราเสียท่าเขามีหน้าที่อยู่ในบ้านคอยเขาเข้ามาตีบ้านบางครั้งก็ยกแต่หอยออกมาตีเข,า,ขาบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่ในที่สุดอาุทยาก็พังถูกไฟเผาพระเจ้าตากสินตีฝาข้าเสือออกไป เห็นภาพทั้งหมดเทวดาท่านแสดงแล้วก็เขียนคิดยละจยุติธรามมาเห็นอะไรบ้างพบอะไรบ้างเขียนทุกอย่างตามที่มีความรู้สึกตามความรู้สึกด้วยตามที่เทวดาชั้นเจ้าตุมาราชบอกให้ฟังด้วยแล้นึกถึงพระพุทธเจ้าพระเราจา้จาขอทรงยืนยันเทวดาดีต,ต่างๆ ตั้งแต่สมัยพุทธพสมเดจ็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันตั้งแต่สมัยพระธเจ้าพระพุทธเาศพพระกุกสนกันโธพระโคนาคมเป็นต้นเนื่ <c oughs> บางกรณีบ,บางสถานที่ก็บอกไปถึงสมัยโน้นสมัยพ,พ,นนพระเจ้ามีพระสงพระนามว่าปฏิปังกรมีพระเท่าไรา มีปริมาณอย่างไรพระปฏิบัติกันแบบไหนท่านทำภาพให้ดูหมดเมื่อเขียนตามที่เอนสมควรแล้วตามที่ท่านบอก <c oughs> ก็หยุดการเขียนตอนเช้าก็มาอ่านให้หลวงพอ่อปอนฟังท่านยอมรับว่าอย่างนี้ใช้ได้ <c oughs> แล้วหลังจากนั้นท่านก็บอกว่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวเราจะถอนกดไปใช้ข้าวเช้าแล้วเราเดินทางต่อ ท่านก็นำเดินทางต่อเวลานั้นป่าไม่มีมากนามีน้อย <c oughs> <c oughs> เดินจากบ้านหมอไม่ช้าก็เข้าเขตพระพุทธบาทกามาปักตรจที่พระพุทธบาทค้างที่พระพุทธบาทสองคืนแต่ว่าที่พระพุทธบาทในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งๆท,ที่มีเทวดาอาลกขาอยู่มาก เทวด,ดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพงก็ดีดอราคาอยู่มากก็ยังมีเทวด,ดาจอนเข้ามาอีกเทวด,ดาจอนเข้ามาเลยน่าควจะเป็นพวกเดียวกับเทวด,ดาที่อรขาขาถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็คงจะเข้ามาไม่ได้เพราะเทวด,ดาชั้นเจ้าตัวมหราชนี้เขาถือว่ามีความดุร้ายมาก เข้มแข็งมากแต่ก็ยมีเทว,วดาแปลกเข้ามาสำหรับเพื่อนๆเขายัมีอะไรบ้างก็ไม่ขอเล่าโฟกันฟังคน <c oughs> เราจะเฉพาะส่วนตัวเองขณะที่เจริญสมาธิอยู่ในกรตหัทุมงกายยังปฏิทายะตั้งกายให้ตรงตโรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจเขาออกแผ่เมตตาไปทั่ษจักรวาล จิตตั้งอยู่ในภพมิหารสี่แล้วใช้กำลังวิปัสนาญาณคือพิจารณาร่างกายว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนัตตา <c oughs> ยังไงไงเราก็ต้องตายจะตายที่ไหนไม่นก็ตายเหมือนกันตายที่ตรงน,นี้ก็ช่างเราต้องการไปนิพพานาก็นั่งไล่เบีย้ชาญสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็ถอยหลังมาตั้งอยู่ที่ฌานสี่ลดกำลังใจมาถึงอุปจารสมาธิตั้งอยู่แต่กำลังวิปัสนาญาณเวลานั้นก็ปรากฏพอดีพอเริ่มจับกำลังวิปัสนาญาณได้ประเดียวเดียวก็มีสาวสวยสองคนเดินผ่านเข้ามาในกด เปิดมุ้งเขามานั่งข้างหน้าก็นึกในใจว่าสายอกอภิกาศกันทั้งผีกันทุกอย่างนี่เข้ามาได้ยังไง <c oughs> เธอก็ถามว่าท่านจะไปไหนก็บอกว่าจะไปทุดดงเวลานี้อยู่ในเขตทุดดงก็ถามว่าเธอมาได้ยังไงเธอก็บอกว่าฉันจะไปทางไหนฉันไปได้ทุกทางไม่มีอะไรขีดขั้น ถ้าถามแล้วก็ถามเธอบอกว่าเธอเป็นนางฟ้าใช่ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ถามว่าเป็นมนุษย์หรือเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ถามว่าเป็นผีหรือเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ถามว่าพวกเธอเป็นพวกอนัตตาใช่ไหมเธอตอบว่าใช่ถ้าถามว่ามาทำไมเธอก็บอกว่าผู้หญิงก็อยากจะพบผู้ชาย ท่านเป็นผู้ชายไม่อยากพบผู้หญิงบ้างหรือก็บอกว่าตามปกติแล้วไม่อยากพบใครทั้งหมด <c oughs> ผู้หญิงก็ไม่อยากพบผู้ชายก็ไม่อยากพบส่วนที่อยากพบอย่างเดียวคือพระนิพพานเธอถ้าสองคนหันไปยิ้มกันหากันแล้วก็พืก็พูดกัว่าเราผิดหวังนี่ความจริงเราเป็นสาวใหญ่ มันนานแล้วหาสามีไม่ได้ที่มาพระท่านอยากจะมีเมียบ้างก็มาหาท่านท่านไม่ต้อง,งการใช่แล้วแต่ท่านไม่ต้องการใช่แล้วเราไปดีกว่าแล้วก็ลากลับ้วเมื่อเธอไปแล้วก็มาคิดในใจว่าทั้งสองคนนี้ต้องเป็นเทวดาที่มีอนุภาพมากไม่ใช่นาฟ้า นางฟ้าเขาจะไม่ยู่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องเป็นเทวดาที่เป็นพระอริยเจ้าเมื่อมีความสงสัยอย่างนี้จึงถามท่านคณะท่านท้ามหาราชท่านท้าวเวสวันก็บอกว่าใช่สองท่านที่มาเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เทวดาไม่ใช่นางฟ้าไม่ใช่คนเป็นพรหม ท่านแ,แปลงกายเป็นผู้หญิงเข้ามาหวังจะทดลองใจท่านว่ามีความพอใจไหมท่านเทวีสวรวันเธอบอกว่าท่านทํากําลังใจถูกแล้วถ้ารักษากําลังใจอย่างนี้ทุกอย่างที่ท่านต้องการไม่พลาดแน่หลังจากนั้น,นเธอก็บอกว่าต่อจานนี้ไปไม่มีอะไรอีกนี่มนต์ตามสบาย ก็นั่งเจริญกรรมาฐานบ้างเมื่อเมื่อยก็นอนเมื่อยลงไปก็น,นอนมองดูวเวลานะจีบนาฬิกาขึ้นมาดูประมาณตีสองเมื <c oughs> ่อถึงเวลาตีสองเห็นว่าครพักผ่อนก็นอนอารมณ์จับนิพพานเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าอุอปสมานสติกกรรมาฐานนอกจากนั้นก็จิตจับภาพพระคือภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น เห็นท่านมีสภาพแจ่มใสท่านยิ้มแยม้มแล้วก็มีความดีใจมีความมีปีติเกิดขึ้นในที่สุดก็หลับหลับพอตื่นเวลาหกโมงเชา้าดินเสียงปลุกว่าท่านเวลานี้หกโมงเชว้วแลนี่มันลุกได้พระเดี๋ยวจะต้องไปบินาบ,บาตก็ดีพอตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาน้ำในกามาล้างหน้า พอล้างหน้าเสร็จก็ปรากฏว่ามีคนไม่ได้ไปเป็นาบาทมีคนมาใส่บาทคือเป็นแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาชาวบ้านธรรมดาก็มีชาวบ้านผิดธรรมดาก็มีชาวบ้านที่ผิดธรรมดาก็คือว่าแต่งตัวเนื้อแะร่างกายเหมือนชาวบ้านธรรมดาแต่ว่าในตาไม่กระพริบชาวบ้านประเภทนี้มีข้าวแต่ไม่มีกับมีข้าวกระดอกไม้ ชาวบ,บ้านธรรมดาก็มีต้มมีแกงอามาใส่เมื่อฉันเมื่อฉันข้าวเสร็จตัวาบพอานนำให้พรให้พรเสร็จทุกคนเขาวลากลับหลวงพ่านท่านก็เล่าคาว,ลลาวามเป็นมาของพระพุทธบาทเพื่อประวัติพระพุทธบาทตั้งแต่ตน้นตั้งแต่องค์สมเด็จพระทศพลมาโปรดมาโปรดพร,ร,รามที่นั่น แล้วก็หลังจากนั้นมามีอะไรบ้างท่านก็เล่าสู่กันฟังหลังจากนั้นก็ขึ้นไปนัน,น,นวัตการพระพุทธบาทท่านก็ยืนยันว่าพุทธลอยพุทธบาทนี้เป็นรอยพุทธบาทจริงๆแท้ไม่มีใครทําขึ้นไม่ใช่ของปลอมแล้วก็หลังจากกราบเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็สั่งให้ทุกองค์นั่งทําสมาธิ พอเริ่มทำสมาธิบรรดาท่านพุทธบริษัทจับลมให้ใจเข้าไปทันญ,ญาให้ใจออกเห็นภาพพระพุทธเจ้าประทับยืนยิ้มอยู่ข้างหน้าแล้วทรงมีว่าจัดว่าตัดว่าเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทแต่ชีวิตชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงร่างกายนี้ไม่ช้าก็มีวิญญ,ญาณไปปัดแล้ว <c oughs> มันก็ตายเมื่อร่างกายนี้ตายเราก็ต้องทิ้งร่างกายร่างกายก็เป็นของไรประโยชน์จงหวังพระนิพพานเป็นที่ไปตั้งใจว่าอย่างนั้นเมื่อท่านตัดเพียงเท่านี้ท่านก็หายไปเพราะเราก็จิตจับพระนิพพานเวลานั้นจริงๆและความจริงความรู้เรื่องรู้จากนิพพานจริงๆยังไม่มี ก็นึกในใจของรัตนาวาบรมบรมีของอ์สมเด็ดปชินาสีว่าถ้าพระนิพพานมีที่ไหนขอไปที่นั่นเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไปปรากฏกายที่นิพพานทันทีนิพพานมีความสวยสดงดงามมากมีสภาพแจ่มใสมีอาการอาการสงบสงดัด เป็นเมืองแก้วที่เขากระบ,บอกเมืองแก้วเก่าแล้วคือพะนิพานมีบ้านมีเมืองไม่ใช่มีสภาพว่างอย่างหนังสือว่าอารบ,บรรดาธัพุธบอยสัตหลายโดยทุนหน้าสัญญาณบอกเมบอกหมเวาลาปรากฏแล้วขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนหมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาทดานัพุทธศาสนีนรับฟังผู้อ่านทุกท่านสวัสดี